ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางของบริษัทลงรายจ่ายได้ยังไงบ้าง หนึ่งในค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นระดับพนักงานหรือกรรมการของบริษัทก็ตาม ก่อนอื่นให้เราแยกแบบนี้ก่อนค่ะ ถ้าเป็นกรณีของพนักงานขาย อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ส่วนอันเนี้ยวันนี้เราจะคุยกันประเด็นในเรื่องของค่าเบี้ยเลี้ยงและการเดินทางที่ไม่ประจำของพนักงานบางคนที่ต้องไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ รวมถึงตัวกรรมการของบริษัทเองด้วยค่ะ ซึ่งรายการเบิกจ่ายต่างๆเหล่านี้เหมือนเดิมค่ะ เราต้องมีระเบียบสวัสดิการของพนักงาน แล้วก็วิธีในการเบิกจ่ายก่อนนะคะ และเราจะแยกออกได้เป็นสองแบบค่ะ คือ หนึ่ง กรณีที่เป็นการจ่ายตามใบเสร็จค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง กับ สอง ค่ะ กรณีบางรายการที่ไม่มีใบเสร็จในการเบิกจ่ายเนี่ย เราอาจจะให้เป็นแบบอัตราเหมาก็ได้ค่ะ ซึ่งระเบียบในการเบิกแบบอัตราเหมาเนี่ยของทางราชการก็เราจะอ้างอิงระเบียบของกระทรวงการคลังนะคะ ในการให้ข้าราชการทั่วประเทศเนี่ยสามารถที่จะเบิกจ่ายไม่เกินอัตราเท่าไหร่ และสรรพากรก็ยอมรับในอัตรานั้นค่ะ และเราก็จะมาแยกค่ะเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเดินทางภายในประเทศ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าเดินทางกับค่าโรงแรม อันนี้ควรจะมีใบเสร็จถูกไหมคะ รายการที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวกรายการค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม ซึ่งอาจจะไม่มีใบเสร็จ เราสามารถที่จะกำหนดอัตราที่จะเบิกได้ค่ะ ถ้าเป็นระดับพนักงานทั่วไปเนี่ย สองร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน และถ้าเป็นระดับผู้บริหารขึ้นไปค่ะ ก็จะเบิกได้วันละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นการเดินทางต่างประเทศค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางตั๋วเครื่องบินที่พักที่เป็นโรงแรมน่าจะมีใบเสร็จถูกไหมคะ แต่รายการค่าอาหารอาจจะไม่สะดวกในการหาใบเสร็จ เราก็ใช้วิธีเหมาจ่ายก็ได้ค่ะ ต่อวันเนี่ยถ้าเป็นพนักงานระดับทั่วไป สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และถ้าเป็นระดับผู้บริหารหรือกรรมการบริษัท สามพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ค่ะ เบิกไปแล้วเนี่ยไม่ถือเป็นรายได้ของพนักงานด้วยนะคะ และบริษัทก็สามารถลงรายจ่ายในการคำนวณภาษีได้ปกติค่ะ และอย่าลืมนะคะในการเบิกจ่ายนอกจากจะต้องแนบเอกสารต่างๆแล้วควรที่จะต้องจัดทำรายงานการเดินทาง และมีผู้อนุมัติด้วยค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในเนื้อหาการวางแผนภาษีดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ ที่จริงเนี่ยยังมีอีกหลายหัวข้อเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ และหากพวกเราสนใจอยากจะให้ทำเนื้อหาหรือหัวข้อไหนเป็นพิเศษค่ะ คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ